พี่น้องสุดๆพี่น้องเด้อกินข้าวตอนเที่ยงนะกับพี่น้อง โอ้ย ลูกเพิ่งพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักคะ ของหวานพี่น้อง ของมังกรผักลวกผักพี่น้อง แค้นแล้วก็แจว มาใส่กับพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ขับตอนเที่ยงกันเด้อจ้า
ทำกันเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงเมื่อทุกคน มามาแกงหน่อไม้เด้อ
น้ำหวานบ่มีบ่
ทางทางต่อ น้ำผึ้ง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
มื้อนี้แม่มอนแกงหน่อไม้ใส่ผักคะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเที่ยงกันสุดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเด้อ
แต่แซ่บแท้น้องเอ้ย
อันนี้ลูกเพิ่งของเฒ่าแต๊กเพิ่นได้มาแต่ดงเมื่อวานนี่
ลูกเพิ่ง
ลูกเพิ่งหรือลูกต่อแม่
ลูกเพิ่ง
มันขาวๆลูกเพิ่ง
ลูกเพิ่งไอ้ฮะ มากินกันพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
ขวดอะไรล่ะ
อืม
มาเด้อเด็กแม็กกี้เชอรี่ พิมมากินลูกเพิ่งน้ำเอื้อยเด้อเด้ <laughs> มาสดแกงหน่อไม้มามา เอื้อยเป้ามาเด้อเอื้อย สดแกงหน่อไม้เด้อลูกเพิ่งกันเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงหมดทุกคนทางลาวทางไทยต่างประเทศมาเด้อ กินน้ำกันมาเนี่ยกับแม่มอนมากินข้าวกับลูกเองกับนางลากินอยู่เฮือนกับเงาน้องบ่ม่วน มีผู้คุย กินกับพีกับพ่อไปนั่นแหละกินไปกินมันได้ร่วมกัน จังแนวเว้า
เวลานั้นบ่ค่อยมีเวลาลงไปหาแม่นะอันนี้แม่ขึ้นมาเองบัดนี้ค่ะ แยกหลาย
เพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นเก็บเล็กอยู่เฮือนเพิ่นเลือกเล็กอยู่เฮือนเพิ่น มีเวลาลงไปหาแม่แม่ขึ้นมาพี่ มาแต่ยามมื้อเที่ยงนั่นแหละยามมื้อแลงกับมันหนาวแม่บ่ได้ขึ้นมาดอก กินอยู่เฮือน แซ่บบ่แกงหน่อไม้
อืมแซ่บ
มันทางมันหวานจ้ะ
แซ่บแซ่บแล้วนี่แกงหน่อไม้นี่ ซื้อหน่อไม้อันสิบพันกีบแล้วก็เครื่องแกงให้ก็ห้าพันกีบพี่น้อง
มีแต่แนงพอดีแกงเลยเนาะแม่เนาะ มีแต่มันยากถูก ยากจัก
มาแล้วก็ต้มรส
อืม
ทั้งเครื่องแกงทั้งแกงหน่อหมองหน่อไม้พอดี
ไม่ใช่สิ้นหมู
น่าเป็นหนองแนวหน้า พอดีสาวพันแกงหน่อไม้ถ้วยนี่สาวพันกีบพี่น้อง <laughs> เจ็ดสิบกว่าบาท ซื้อมังกรแล้วก็สามหมากในกลาง สิบพันกีบพี่น้อง
ถึงเนาะครับ
โลหนึ่ง โลสิบพัน สิบพันกับสามสิบกว่าบาทน้อยหนึ่งสามสิบห้าบาท เขาหวานหวานไปซื้อมันสิลองเบิก ใจขาว ข่อยมักลูกต่อไปแล้วข่อย
กินกิน แม่ขึ้นมาถ่ายคลิปอยู่บอกเพิ่นว่าเออถ่ายคลิปไปแล้ว เอ้ยเฮ็ดไว้ให้แม่ก่อนเพิ่นว่า
แรกผมมาอยู่ไปลงเด้อพี่น้อง
เพิ่นสิไปหานู่นหานี่มาดอก
ไปยามแห้ว
เออทำบ่ได้แนวนึงก็ได้แนวนึงมา
ไปยามแห้วเพิ่นแม่มาแล้วกะ ลูกไปยามแห้วก็ได้แม่เอ้ยบ่ได้กินข้าวน้ำเพิ่นว่า
นะ บ่ได้เฮ็ดนิสัยแล้ว
ไป
ครับ
แตกอยู่บ่
กินข้าวบ่ไปอยู่
มันไปใส่แห้วมันแล้ว ผักหนอกเพิ่นเอามาก็งามงาม
แค่ต้มแล้วนี่ใครนะ
อือเพิ่นแล ต้องมีหมักผักหนอกเอามาให้แม่เลยเพิ่นกับปูมาพร้อม คืออาหารเลย ต้องแบบคืออาหาร
พุทธมีกระปูต้มกระปูสุดอยากอยู่
คือมาก็ตำแจ่วกินข้าวโต
คน ต้นแป้ง
ตำ ตัวผักหนอกเออ
คน ใส่หน้าเขาจุจิ
เมียไปกินเชื่อเขาชื่ออะไรเลย อยากกินผักแล้ว
กินอาหารเขาซื้อมันบ่อาหารเขาขายมันบ่แซ่บ กินป่นกระปูกับแป้งแซ่บ ราคาก็แพงแพง
มันแพงเลยแม่ มันอึดมันบอกฮะแบกงัวควายขึ้นไปของเรา
มัด มัดสองพันน้อยๆสองผมมือสองพัน
มันอึดมันยาก มันได้ ทำไปดูวัดแหละเออ คงจะออกแล้ว
รถกับฝุ่งในเฮือนค่ะ เล่มในเฮือนเนี่ยใส่ ที่ลูกค้าพวกเดียว
อืม ก็เหมือนเบิ่นตอนตัดถูกง่ายบอกไง อืม
เปิดตัดแช่น้ำไปอยู่เขาสิปลูกค่ะ ไปสกุดปลูกลูกเขาตัดอันล่างมันแช่น้ำเนี่ย
เบี้ยปลูกต้องสนทางหลังเลยลง ทางทางสนแจหัวทียังจะไม่ได้เปลี่ยนหมอง อืมเงินมาเลิกโรงเรียนมาแล้ว ขึ้นไกลเงินนะ เลิกซอยกับอ่านมัน
ไป
เงินอ่อนแอนแบบเดียวกันเลยครับ อิงค่ะ
ลูกไปเนี่ย
ลูกอันร้านลูกพร ร้านชอบเจ็ดจ้า ไปกินข้าวก่อน
เอ้ยอ่ะอ้ายแอบอะไร
ลงหน้าลงหน้า
แต่ออกหน้าวะ
อืมมันใช่แห้ว เลือกไปเลือกมาเอ้ยไม่ละเอ้ยเอาเจ็บเอว อืมโอ้แล้วก็แบบเจ็บเอวเป็นหัว
ขอนั่งก็ได้เจ็บแอว
อืมนั่นแหละแต่ก็นั่งไม่ได้ เอวมันยังยาวจ้ะ <laughs> มันนั่งยังเต็กแล้ว
แม่ไซมันโทรมาพุ่นนะ
อะไรก็
อีด่าอยู่บ่มันว่างบ่พุ่นนะ
เออ โอ้
ให้มันมาเลือกอันเข็มให้ซอยนี่สิให้ดอกเงินเพิ่นว่า
มันเอาเรียกไปยัง เรือว่า อยากแง่สิบล้านเหรอ
ถ้ามันว่างบอกมันมาเนี่ยเด้อเลือกเข็มซอยจะให้เงินมันอยู่
อืม อืม
เอาว่า มันจะว่างก็บ่ลงไปพุ่น
อืม
ไปเฮ็ดให้เรา เขาสั่งเข็มเราบ่ได้หลายเงิน
เออสิใช้เงินช่วงนี้นะเงินนะ
อืม
มันจะเป็นช่วงของเรา
คันขายหมดนี่ก็ได้อยู่ซาวปลายล้านแล้วอ่ะ
อืม เราจะให้มือมือมือละแสนเราก็ยังให้
ให้ ให้อีหลามาซอยนี่เด้อแล้วอ่ะ
มือละแสนเราก็ให้ เราเงินน้อยเราก็ให้หกสิบเจ็ดสิบ
บ่ได้เงินซื้อกินเหรอ แซ่บลูกเพิ่นพี่น้องลูกอ่อนๆแซ่บๆ อย่างนี้แล้วแซ่บ
มือวันที่อะไรลูก ที่แปด จะเป็นยัง
มันใส่กระเป๋ามันสองก้อน ยืมเงินเท่าเก่งถึงเช้าสิบพันเช้ายังไม่ได้ใส่ ยืมเงินซื้อซาลาเปาคนมากินเพิ่มมา ก็คือว่าหมักซาลาเปา
จะเต้าใหญ่นะคะ
สเปาใส่ไก่
ซาลาเปาใหญ่ไม่ได้หวานให้ก็เห็นแต่
สสเปาอันใส่เค็มใส่หวานใส่นั่นหั่นแซ่บ ข้างในมันจะมีไข่แล้วก็มีเค็มเนาะเค็มหมู แซ่บได้สเปาไปนะ
เขาก็ใส่เนื้อหมูเนี่ยเป็นหมูใส่ไข่ด้วยกัน
เอ้าบ่เห็นมาขายแต่ด้นเลยนะคะมาขายแหละ
แต่เขาเห็นเขาเห็นก่อนน้อยเขาเห็นก่อนสองพันสามก่อนห้าพัน
อืม
เขาเห็นก่อนใหญ่ ก่อนน้อยก่อนใหญ่กันเดียวกันแล้วจะได้เนื้ออันเดียวกัน มันเป็นก้อนใหญ่แซ่บแซ่บหรือก้อนน้อย
<laughs>
ความแซ่บมันคือกันสำคัญอยู่แล้ว
เจ้าพ่อเจ้าบ่เฮ็ดอะไรเขาเดียวเนี่ย เอาไปบ่เห็นซะเจ้าคือบ่เฮ็ดอันคือบ่หนึ่งอัน
บ่ได้บ่น้ำมัน
ก็อะแล้วก็จะได้เหรอ
ฝันกันกับเขาบ่รู้ว่าได้คนเดียว
ผู้เดียวมัน
ได้คนเดียวบ่
เออผู้เดียวมันได้แต่เดือนมันจะผู้เดียว
น้ำผึ้งเนี่ยแบบแซ่บๆเนี่ย บ่ขึ้น
หางมันบ่ใหญ่แม่นบ่เนี่ย
บ่ขึ้น
หางหางน้อยบ่
บ่ขึ้นน้ำนิ่ม
อืม
น้ำนิ่มหวานโพด
นั่นแหละตลอดได้ไหมเอ่ย
เออ
เออ ของเธอมันก็ขายนำมัน ขวดอัน เอ็มร้อยแล้วก็ได้ได้ห้าสิบพัน แพงไหมน้ำผึ้ง
อ่ะคลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยก็ไลค์ก็แชร์ช่องนั่นนะคิงมาพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
อืม
<laughs>
อืมว่าเออถูกไปจ้ะ
อ๋อคลิปนี้กับแม่หมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อลืมติดตามคลิปหน้าเด้อลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ ให้ส่งน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
บาย